ผู้สาวหน้าหักส่งเสียงหน่อยนะ โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกเอวมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไปบ่หักกะตามหัวจะใส่ใจ ไปมาเจอละไป ว่าสุดทางใจ ใส่หมอ เงินอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงโอ้โห หมอลำบอกเคยลืมหมอลำอยู่ใส่หัวสาวๆคนเสิร์ฟ ยกมือ ไก่ ไก่ไก่ไก่ เอาทางนี้พร้อมนะทางนี้พร้อมนะ เอวพร้อมนะครับ ชายของบอกครับคนโสดขยับมา ขอมือคนโสด อย่าเศร้าอย่าซึม แล้วไป ผู้บ่าวยุคใหม่ เอาหัวใจ สุดยอด เอวมาเอวมา เสื้อดำข้างหลังขอเสียงหน่อย
โอ้ยนี่มันติดรับดอกไม้ ครับบัว เป็นขนาดรถทำมัน
ขอบคุณครับ
ยังไม่หมดนะจ๊ะยังไม่หมด น้องสต๊อปกันไปเลย
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับกับสำหรับกำลังใจด้านหน้าเวที ที่มีให้กับพวกเราวันนี้ขออนุญาตมอบเพลงนี้ส่งท้ายกับสามหนุ่มไหทองคำรำวงสามช่า มอบให้กับแฟนๆทุกคนด้วยนะ ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้รวย
งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนซ้อนง่ายด้วย
มีผัวยัง อย่าจับผิดนะ
เงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ
โอ้โห
ไม่พอขอให้ท่านถูกหวย
จับผิดเหมือนกัน
มีราศีผ่องใส
จับผิดเหมือนกันเลย
ให้ทุกจงโยกโศกจงไกล
แต่ระวังเวรตาย
อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย ขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้
สาระผู้ตาลายเหมือนกัน
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
อันนี้คือท่าขอให้รวย
ขอให้รวยขอมือคนรวยหน่อย ตรงกลางขอมือคนรวยหน่อย ฝั่งนี้มือคนรวยอยู่ไหน ชาวนาขอให้รวยใหญ่
ฝั่งนู้นว่าไง
ชาวไร่ขอให้รวยด้วย
เยี่ยมยอด
ปวงไทยอย่าได้แผ่วผ่านให้พ้นผ่านด้วยแรงบุญช่วย
ใส่ไฟให้สุด
งานหลวงให้เพิ่มกันไม่ขาด งานนาขอให้ไปได้สวย มีราศีผ่องใสให้ทุกข์จงโยกโศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
ที่มาช่วยงาน
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
ฝากไว้ด้วยนะครับกับพวกเรานะครับสามหนุ่มไหทองคำระวงสามชาติ สามารถจ้างงานเราไปได้ทั่วทั้งประเทศไทยหรือต่างประเทศแล้วแต่
ขอให้รวย ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณสำหรับเงินรางวัลน้ำใจขอบคุณเอฟ
ขอบคุณนะครับ
ซี ทุกๆคนด้วยนะครับที่ได้เดินทางมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับก็ฝากด้วยนะครับ ไหทองคำรำวงสามช่าสามหนุ่มสามมุมสามสไตล์นะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณนะครับทางไหทองคำเรคคอร์ดด้วยนะครับขอบคุณในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำด้วยนะครับวันนี้ที่ท่านได้นำนะครับเรียกว่าสามหนุ่มสามมุมจากไหทองคำรำวงสามช่านะครับมาสนุกสนานให้กับทุกท่านได้ติดตามชมกันอยู่ณที่แห่งนี้ด้วยนะครับก็เร็วๆนี้เราจะมีซิงเกิลด้วยนะครับให้ทุกท่านได้สนุกสนานกันในสไตล์สามช่าก็ฝากติดตามชมเลยด้วยนะครับทางไหทองคำเรคคอร์ดนะทางเพจของเรานะครับก็ทุกท่านติดตามชมผลงานของพวกเราได้นะครับ
ครับผม
โอ้โห
ช่วยด้วยครับจะโดนปลดจับแล้ว
ทางด้านนู้นขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณป้ายไฟของซิลกิติกรด้วยนะฮะ เอฟ ซี จากช่องเจ็ดสีนะครับ
ครับผม
เป็นตัวแทนจากช่องเจ็ดสีฝากติดตามชมละคร ทางช่องเจ็ดสีด้วยละครจะจักรวงศ์ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์นะใครที่อยากติดตามชมผลงานของซิลย้อนหลังพิมพ์ Google ได้เลยนะจ๊ะตัวเองจ๋าซิลกิติกรภาษาไทยในหรือใน TikTok ก็ได้
ครับ
ซิลกิติกรภาษาไทยเลย
ใช่เลยแล้วก็ศิลปิน ทุกๆคนของไหทองคำด้วยนะครับผมยังไงฝากติดตามไทยๆด้วยนะครับเจ้าของผลงานเพลงนิรดาแล้วก็น้องแฟมบุญมานะครับทุกๆคนเลยนะครับนี่มีศิลปินหลายเบอร์มากตอนนี้มารอนะแล้วเพลงตอนนี้ติดกระแสหลายคนด้วยยังไงฝากติดตาม
ใช่ ใช่ เอางี้ดีกว่า ความสนุกสนานของเราเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ครับผม ครับ
เราส่งต่อความสนุกสนานให้กับศิลปินของไหทองคำของเราท่านต่อไปเลยดีกว่าไหม
ครับผม
ขอบคุณพี่ชายทั้งสามท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้สนุกกันต่อกับพวกเรา